ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยผมวีช่องไฮเดย์นะครับวันนี้ก็มีข่าวข่าวเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เนาะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งนะครับค่ายหนึ่งของค่าย ktm นะครับได้มีการออกมาลดราคากระหน่ำมากนะครับราคาที่ถือว่าลดไปประมาณ เจ็ดแปด หมื่นเลยก็ว่าได้นะครับรถ ktm เนี่ยเห็นในบ้านเมืองเรามานานละในกรุงเทพตอนนี้สาขาที่มีจำหน่ายแค่โมโตพระรามห้านะครับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่ราคาถูกมากๆนะผมจะมานำเสนอให้ดูนะครับทั้งหมดมีด้วยกันห้ารุ่นแต่รุ่นที่มันเด็ดๆเนี่ยมีประมาณสองรุ่นนะครับโอเคเริ่มกันที่เจ้า ktm RC นะครับ อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ ก็ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะเป็นเอ่อจะเรียกซูเปอร์ไบค์ผมไม่เรียกบิ๊กไบค์นะผมขอเรียกมอเตอร์ไซค์กันเดี๋ยวจะมีดราม่าเรื่อง ซี ซี นะครับเจ้ามอเตอร์ไซค์ ktm RC สามเก้าศูนย์คันนี้นะครับสเปคคร่าวๆเนาะมันเป็นเครื่องยนต์สามร้อยเจ็ดสิบสอง ซี ซี หนึ่งสูบสี่จังหวะคือเจ้ารถรุ่นนี้มีแค่สูบเดียวนะครับก็จะคล้ายๆกับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู จี สามหนึ่งศูนย์นะครับก็คือมีหนึ่งสูบแต่เสียงเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกับเจ้านินจานะครับก็คร่าวๆข้อมูลประมาณนี้นะครับแต่ราคาที่มันอยากให้มาดูคือราคาครับผมราคาที่เจ้า อาร์ ซี ต้องบอกกันว่ารุ่นเป็นรุ่นปีสิบแปดนะครับที่ทางศูนย์ของ ktm เนี่ยเขาลดราคาลงมากเพราะว่ามันเป็นรถที่อยู่ในสต็อกซึ่งมันยังสต็อกเขาอาจจะเยอะเขาอาจจะมา restock อะประมาณนั้นแหละครับราคาที่ขายหน้าร้านนะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย แล้วก็ปรับราคามาตอนแรกเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ปัจจุบันนะตอนนี้ที่ทางศูนย์พระรามห้านะครับของโมโตพระรามห้านะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทก็ถือได้ว่าหายไปเกือบเกือบ แปดหมื่น เลยนะครับรถมีแค่ผมผมดูในไลฟ์สดเขาบอกมีไม่เกินห้าสิบคันซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้หมดหรือยังนะครับใครที่สนใจนะครับเข้าไปใน Facebook เขียนโมโตพระรามห้าจะเจอแล้วผมว่าเจ้า ktm RC สาม ดุกไม่ใช่ทรงสปอร์ตนะ sport bike ซึ่งรุ่นนี้ก็มีคนขับเยอะนะผมเห็นบ่อยด้วยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงลดราคาแต่ว่าจากที่ผมคิดนะครับมันเป็นปีสิบแปดซึ่งมันค่อนข้างจะเก่าแล้วเนาะถามว่าเก่ามากไหมก็ไม่มากนะแต่ผมเห็นจากข่าวด้วยบอกว่าเขาเนี่ยจะ restock ก็คือแบบเออเอามาออกขายมีไม่เกินห้าสิบคันประมาณนี้นะครับโอเคจบกับเจ้า อาร์ ซี สามเก้าศูนย์นะอีกรุ่นหนึ่งถัดไปก็คือเจ้า Duke สามเก้าศูนย์ Duke สามเก้าศูนย์นี่ก็ไม่มีอะไรแตกต่างกับเจ้า อาร์ ซี มากนะครับเครื่องยนต์เนี่ยแทบจะใช้รุ่นเดียวกันเนี่ยหรือว่า ktm สามเก้าศูนย์ Duke นะครับหนึ่งสูบสี่วาล์วเหมือนกันเลยระบายความร้อนด้วยน้ำหกเกียร์สตาร์ทมือมีทั้งหมดสี่จากเอ้ยหกเกียร์ถูกแล้วมี ซี ซี ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามสิบ ซี ซี ก็ใช้เครื่องคือๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากมายเจ้า Duke สามเก้าศูนย์เนี่ยเป็นรถแนว Naked ที่เครื่องยนต์เหมือนเจ้า อาร์ ซี เลยนะครับก็คือถ้าเปรียบเป็นอ่าของคาวาก็ Z กับ Ninja ประมาณนี้นะครับเป็นทรง Naked ราคาที่ลดลงไปก็คือราคาเดิมๆอยู่ที่ สองแสน เก้าพันเก้าร้อย บาท ลดราคามาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็หายไปเกือบ แปดเก้าหมื่นเลยนะครับ ถือได้ว่ามันลดเกือบเกือบเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้หมดหรือยังนะครับ ใครที่กำลังอยากจะได้ก็อย่าลืมนะครับ ไป เข้าไปในเพจโมโตพระรามห้า แล้วก็ไปหาดูนะครับ ลดราคาถูกอย่างนี้ไม่เห็นมันมีบ่อยๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะเหมาะกับการซื้อขายไหม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคามันน่าจะถูกลงเนาะ แล้วช่วงโควิดเวลาระบาดอาจจะมา restock เพราะแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค อีกรุ่นนึงก็คือ Duke สองห้าศูนย์ เจ้า Duke สองห้าศูนย์เนี่ยผมไม่ค่อยที่จะเห็นมันเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็คือเจ้าสเปคเดียวกับเจ้า Duke สามเก้าศูนย์แหละครับ แต่แค่ลด ซี ซี ลงมา แล้วก็ Duke สองร้อยนะครับ โอเค ผมจะให้ดู Duke สองร้อยห้าสิบ ซี ซี ก่อนแล้วกัน เจ้า Duke สองห้าศูนย์เนี่ยราคามันอยู่ที่ของเจ้า Duke สองห้าศูนย์ที่ลดราคาครับ ราคาเริ่มต้นตอนแรกที่เขาขายนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดราคามาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะครับ ถือได้ว่าลดมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ไอ้รุ่นนี้คือ Duke สองร้อย เจ้า Duke สองร้อยเนี่ยก็เป็นทรงคือแหละ แต่ว่าลด ซี ซี ลงมาก็จะหน้าตาคล้ายๆกับเจ้า Duke สามเก้าศูนย์ ราคานะครับ จากราคาปกติเนี่ยมาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทถ้วน ลดมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าลดมาหลักหมื่นอยู่นะ เยอะเหมือนกันนะครับผม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ย เปรียบๆก็น่าจะได้ประมาณพวก อาร์ สิบห้า เพิ่มเงินนิดหน่อยอ่ะ เออ เพิ่มเงินนิดหน่อยจาก สิบห้า ได้ ซี ซี เยอะกว่า สองร้อย เลยนะ แต่ก็อยู่ที่คนชอบซะมากกว่า นี่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดที่ผมมาให้ดูนะครับ ในของทางโมโตพระรามห้า หรือว่าทางค่าย ktm เนี่ย ที่ศูนย์จำหน่ายเขาลดราคา เพราะว่าเป็นรถที่อยู่ในสต็อก แล้วเขาพยายามที่จะ restock หรือว่ายังไงอะ คือรถมันยังอาจจะอยู่เยอะอย่างเงี้ย เขาอาจจะนำเข้ามาไม่พอ หรือว่า ในเมื่อเรามีของเยอะก็อาจจะปล่อยให้มันออกอย่างนี้นะครับ เลยลดราคา แต่ว่าก็จะมีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรับ รับเจอก็คือมันจะถูกลดการันตีคุณภาพหรือว่า อ่า ประกันเรียกไงเดียประกันจากศูนย์แล้วกันเรียกอย่างงี้เนาะ ประกันจากศูนย์เนี่ยปกติมันสองปีสามปีใช่ไหม หรือว่าหมื่นกิโล สองหมื่นกิโล สองแสนกิโลแล้วแต่ แต่ว่าเมื่อคุณซื้อรถราคานี้เนี่ย คุณจะได้ประกันแค่หนึ่งปีนะครับ แค่ปีเดียว แต่ว่าก็จะได้ อ่า เจ้าอะไรอะ ฟรีพรบนู่นนี่นั่นต่างๆ และของแถม ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาดูในเพจดีกว่า หรือว่าโทรไปถามเนาะ แต่ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะ ผมเห็นที่เขาบอกว่าเจ้า อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ เนี่ยหมดแล้วแหละ คือราคามันดีนะ ผมมองว่าดีมาก คือลดไปเกือบ เป็นหลักหมื่นอ่ะ แปดหมื่นนะครับ หายไปแปดหมื่นนี่ คนที่ซื้อมาก่อนหน้านั้นก็อาจจะเสียใจนะ แต่ว่ามันเป็นปี สิบแปด นะครับ ย้ำว่าเป็นปี สองพันสิบแปด มันก็เก่ามาปีกว่า สองปีนะครับ ใครที่อยากจะลองหารถขับดูก็ลองทักไปหาดูเผื่อยังมีรถเหลืออยู่หรือคุณชอบแนวไหนนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโควิดระบาดด้วยไง มันเลยราคาถูกลง แต่ก็ใครที่คิดว่าเราอาจจะลำบากเรื่องงาน อย่าเพิ่งรีบซื้อนะ เพราะว่ารถมันไม่ได้แบบเป็นทุกอย่างของชีวิตนะครับ ให้เราเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่มันถูกก่อนเนาะ อันนี้ผมแค่มาแนะนำรถที่มันราคาถูกสำหรับคนที่มีฐานะมีเงินใช้แล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับ ส่วนใครที่ไม่คิดว่าเอ้ยเราไม่เดือดร้อนใครก็จัดเลยนะครับ โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับรถทั้งสามรุ่น สี่รุ่นนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ไปดูกันได้ในเพจโมโตพระรามห้า ผมจะทิ้งลิงก์ของ Facebook ของทางเพจที่เขาลงมาให้ดูนะครับ คุณลองกดเข้าไปแล้วก็หาข้อมูลต่อกันดูเนาะ ส่วนคลิปวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะเป็นคลิปสั้นๆ หาข้อมูลมาให้นะครับ บายแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าๆนะครับ